ฮัลโหลวาเลนไทน์ใกล้จะเทศกาลแห่งความรักกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ครูแอนซึ่งเป็นกูรูด้านของกฎแรงดึงดูดและการดึงดูดความรักเนี่ยจะมาบอกวิธีการในการดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ อุ๊ย ฉันผิดหวังมาหลายๆปีแล้ว ฉันไม่เจอคนที่ใช่สักที เข้ามาก็ไม่โอเคสำหรับฉันดีตอนต้นร้ายตอนปลายอย่างนี้ไม่เอา เอาคนที่ใช่จริงๆ ก็คือข้อแรกคุณต้องใช่สำหรับตัวคุณเองก่อน งงไหม <laughs> ไม่ต้องงงค่ะ การใช้สำหรับตัวคุณเองนั่นก็คือการที่คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะรู้จักตัวเองค่ะ ว่าเราเป็นคนแบบไหน เรามีจุดอ่อนจุดแข็งยังไง เช่นว่าฉันเป็นคนขี้น้อยใจ ฉันเป็นคนขี้หึง ถ้าฉันมีแฟนเนี่ยฉันต้องหึงเขามากมาย เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตรงนี้ให้ได้นะคะ ต่อให้คุณเจอคนที่ใช่เข้ามาจริงๆ แต่คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนี้ได้ ก็ไปไม่รอด จะรู้สึกว่ามันต้องมีเรื่องราวต้องให้ทะเลาะกันอยู่ดีนะคะ ก็คือการเรียนรู้นิสัยตัวเองนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าจุดอ่อนจุดแข็งของเราเป็นยังไง แล้วพัฒนาในสิ่งที่ดีให้ดีขึ้น สิ่งที่ไม่ดีตัดได้ตัดทิ้งหรือพัฒนาให้มันดีขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่สอง สิ่งที่คุณจะต้องมีถ้าหากว่าคุณอยากจะเจอคนที่ใช่นั่นก็คือความเป็นตัวของตัวเองค่ะ หลายๆคนยอมที่จะไม่เป็นตัวของตัวเอง ก็มาจากข้อแรกแหละ ฉันไม่รู้จักตัวเองจริงๆ อุ๊ย คนนี้ก็ดีนะ คนนี้ก็น่ารักนะ ผู้ชายผมยาวก็ดีนะ เอ้ย ผู้ชายผมเกรียน skinhead ก็ดูดีนะ ผู้ชายนิสัยแบบนี้ก็น่ารักดีอ่อนโยนดี ไม่มีจุดยืนของตัวเองเลยค่ะ เพราะว่าไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ ดังนั้นเวลาที่คุณต้องการคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆ คุณต้องเป็นตัวของตัวเอง นี่คือหลักง่ายๆเลย ถ้ามีคนมาจีบคุณแล้วคุณไม่เป็นตัวเอง คุณคบกับเขาไปสักระยะหนึ่งคุณก็แสดงความเป็นตัวเองจริงๆออกมา แล้วมันก็ไปกันไม่รอด เธอเปลี่ยนไปอย่างนั้นใช่ไหม ดังนั้นเป็นตัวของตัวเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคนนี้คุณชอบเขาจริงๆก็ต้องเรียนรู้พฤติกรรมซึ่งกันและกัน ยอมรับในข้อเสียของเขาได้ไหม หรือว่ายอมรับในข้อด้อยที่สามารถที่จะพูดคุยปรับปรุงกันได้ไหม ถ้าเรามีจุดยืนเป็นตัวของตัวเอง เขามีจุดยืนเป็นตัวของตัวเอง มันใช่กับใช่มาเจอกัน อะไรที่มันสามารถปรับเข้ากันได้ นั่นก็จะทำให้ชีวิตคู่ของคุณสามารถที่จะไปกันรอดนั่นเอง แต่ว่าไม่ใช่เป็น self confidence สูงปี๊ดจนไม่ยอมอะไรเลย ไม่ใช่ self confidence นะ เรียกว่าอีโก้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องลดอีโก้ลงมาแต่เป็นตัวของตัวเองแบบ self confidence นั่นเองค่ะ ข้อที่สาม สิ่งที่บอกนักบอกหนาว่าถ้าเราต้องการคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตนั้น คุณจะต้องมีความเชื่อมั่น ว่าคู่แท้ของฉันที่คู่ควรนั้นมีจริง และที่สำคัญคุณจะต้องคิดบวกค่ะ ไม่มีใครที่อยากจะเข้าใกล้ผู้หญิงหน้าบึ้ง มีแต่คนที่อยากจะเข้าใกล้ผู้หญิงที่สวยยิ้มเก่งร่าเริงนะคะ ไม่ใช่ว่าผู้ชายไม่ชอบสาวมั่น ผู้ชายชอบสาวมั่นนะ หลายๆทฤษฎีเลยนะคะ หลายๆสถิติเลยบอกว่าผู้ชายชอบสาวมั่น ดังนั้นเนี่ยนะคะ ไม่ใช่มั่นจนแบบกากันขนาดนั้น แต่ว่ามั่นใจในความเป็นตัวเอง แล้วก็ร่าเริง แล้วก็มั่นใจว่าเฮ้ยโลกนี้มันสวยงาม อย่าคิดในแง่ร้ายนะคะ ใครที่ผ่านอุปสรรคความรักที่มันเป็นลบมา เจอหน้าครูแล้วต้องมีความรักและความสุขนะคะ กดติดตามแจ้งเตือนเพจกันด้วย จะได้รับสิ่งดีๆแบบนี้นะคะ แล้วอย่างที่บอกนะคะ หน้าครูเนี่ยนักเรียนครูเอาไปแปะเป็นยันเลยนะคะ <laughs> ว่าเขาจะต้องเจอความรักและความสุขแน่นอน และหลายๆคนได้สละโสดกันไปเยอะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เข้ามาใหม่นะ เอาหน้าครูเป็นยันดึงดูดความรักกันได้เลยนะคะ แล้วก็ขออวยพรให้ทุกๆคนโชคดีนะคะ มีความรักที่สุขสมหวังและเจอคนที่ใช่สำหรับคุณอย่างแท้จริงค่ะ